สุดยอด นักร้องสาวเปย์พี่ๆคนสวนจัดหนักหลังตั้งใจทำงานแบบถวายหัว ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม นักร้องลูกทุ่งซุปตาตั๊กเตนชลดา ได้โพสต์โมเมนต์แห่งความสุขขึ้นเงินเดือนและมอบของขวัญสุดพิเศษให้พี่ๆคนสวนที่บ้าน พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานหนักไม่เคยฆ่าคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานล้นไม่เคยฆ่าใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีงานก็ทำไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีกว่ายากจนเพราะไม่มีงานทำขวัญกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่นิดและพี่บีนะคะแกสองคนตั้งใจทำงานมากๆดูแลสวนแตนเหมือนสวนของตัวเองเลยทำงานถวายหัวเลยทำงานตลอดดูแลบ่อปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ใส่ปุ๋ยส่งของทำความสะอาดสวนวันนี้ฤกษ์งามยามดีขึ้นเงินเดือนให้พร้อมของขวัญจากแตนค่ะ หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะขอบคุณที่ช่วยแตนดูแลสวนจ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานเบาถ้าใจไม่เอามันก็หนักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงานหนักถ้าใจรักมันก็เบา เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะมีงานทำนะดีที่สุดแล้วในยุคนี้